ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ น้ำโขงขึ้นเยอะมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวบันไดอีก3ขั้นใหญ่ เอ้ย2ขั้นใหญ่ครับ เอ้ย3 1 2 3บนข้างบน มาลุ้นกันครับว่าจะท่วมถึงไหนปีนี้ มีข่าวว่าทาง จีนทางลาวมีเขื่อนแตกหรือเปล่า ไปครับ รอบเราก็5หลังเหมือนเดิม จะมีตัวไหม โอ้ยขึ้นเยอะครับ ขึ้นเยอะไม่พอขึ้นเร็วด้วย ไปครับลุ้นกัน รอบ20หลัง20กว่าๆนะครับ เหลืออยู่5หลังครับเอาไม่ทัน ไป หลังนี้เรายามนะครับไม่มี มีแต่ปลาน้อย รอบเราอยู่ตอนนี้นะครับประมาณ10หลัง เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ เสียดายครับ ฮ่า ภัยธรรมชาติ ลุ้นรอบกัน ต้นกล้วยอะไรก็ตายหมดครับ ปกติก็ขึ้นไม่ถึงนี่ครับปีก่อน ปีก่อนๆ ปีนี้มา เยอะ มาเยอะมาเร็ว หาหลังนี้ก็พอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้น เล่นๆ <laughs> ได้ตื่นเช้าลงน้ำ มาครับหลังแรก เราก็จะขยับขึ้นอีกนะครับ น้ำขึ้นเร็วมาก มีตัวไหม โอ้ปลาบูใหญ่ ปะโถปะโถ ของแซ่บ โอ้โยโยโย บูใหญ่ครับบูใหญ่ เก็บพริกไปได้เลยเนี่ย เอาอย่าลงเนี่ยไม้ พริกก็มี เครื่องต้มยำพร้อมแล้ว โอ้ยปลาบูครับ สวยๆ โอ้ย ปลาเล็กแมวเลย เอาแต่ปลาบูก็พอ ตัวนี้ สุดยอดครับ เต็มกำมือ นี่ครับ ตัวสวยๆเลยโอเคครับ สองครับ มีตัวใหญ่ไหม น่าจะย้ายครับหลังนี้ ย้ายกันดีกว่า เคลียร์ของก่อน อุ้ยน้ำแรงตรงนี้ มีไหม มีอะไรไหม โอ้ยมีแต่ปลานิลน้อย โอเค ที่สามครับ แกะก่อน โอ้ข่วย เกาะเอาครับ เกาะไม่ได้ ติด เกาะก้นก็ได้ โอเคได้แล้ว โอ้ย รอ ว้า เป็นไง มีตัวไหม โอ้ปลาขาวสองตัว โอเคครับ หลักครับ หลังนี้ โอ้ย แต่หลักยังอยู่ก็ยังดีครับ นะเอาหลักก่อน หลังนั้นก็น่าจะหลุดแล้วนะครับรอบอยู่ฝั่งนั้น น้ำแรงครับตรงนี้ น้ำแรงขึ้นเร็ว ขี้เหอะเยอะ โอ้โห แม่เจ้า เยอะจริง โอ้ยมีตัวแล้ว โอ้ยโดดแล้วโอ้ยโดดแล้ว โอ้โห4 แต้ม โอเคครับ ดู นะไล่เชือกกัน สุดท้ายครับ โอ้บ้านหมดเลยนะครับ โอ้โห ปลาปากปลาปาก ปลาปากปลาปากปลาปากขาวโอเคครับ เรียบร้อยนะครับห้าหลังเรา ได้พี่เบิ้มตัวนึงครับ ปลาขาวเรายังไม่เอาอยู่ เราฝากไว้ก่อน นี่ครับ บูใหญ่ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม มีห้าหลังก็ถ่ายห้าหลังนี่แหละ <laughs> กำลัง คิดอยู่ครับว่าจะเริ่มทำใหม่ไหม หรือยังไงดี เหล็กก็แพงครับช่วงนี้ ไป กลับบ้านกันครับ กับพี่บูใหญ่หนึ่งตัวก็พอแล้ววันนี้ เฮ้ยขวดเลยอะ ขวดป่ะ ก็โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ